ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยต้องผ่านก่อน
ครับ
One time password ต้องมาอย่างรวดเร็ว ก็ต้องอยู่ใน response ที่เหมาะ ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์เนี่ยต้อง response ไม่เกิน สาม วินาที
ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Tech in Trend อัปเดตเทรนด์องค์กรดิจิทัลยุคใหม่ใน สิบ นาทีกันอีกครั้งนะครับ รายการนี้เป็นความร่วมมือกันครับระหว่างสมาคมไทย CIO กับ AIS Business เรามีความตั้งใจครับที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเทรนด์ต่างๆ หรือแม้แต่trick ในเชิงการบริหารธุรกิจให้กับองค์กร แล้วก็บุคคลที่สนใจทั่วไปครับ วันนี้รายการ Tech in Ten ครับเราได้รับเกียรติครับจากพี่ศุภชัย พานิชายุนนท์นะครับ Head of Solution Business Unit จาก AIS ครับ สวัสดีครับพี่สุภครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่สุภนะครับพี่สุภดูแลเรื่องของ solution ต่างๆใน AIS เรื่องงาน ไอ ที ใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้พี่สุภจะมาเล่าให้พวกเราฟังครับว่าเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ต้องการเรื่องของ scalability เยอะๆ ใช่ไหมครับ การสร้างแอปพลิเคชันที่จะมีคนมาทำ transaction